สบายดีพี่น้องสบายดีตอน
ใส่อะไรลงไปคะ
เขาเบิ่งอันย้อนหลัง
เที่ยงพี่น้องเอ้ยพอกันตอนเที่ยง
เนี่ยมันไปขึ้นคอมเขาเลยเนาะ
สบายดีสุขสุขคนพี่น้อง
มื้อนี้งานบุญบ้านบ่าวหมีพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำตาลปี๊บนะ
บุญบ้านบ่าวหมี
หาเห็ด
เจดำก็มาป้าทำไมยายซอสจัดเต็มมันสิไปเต้นรถแห่แล้วอะ
โดยเต็มสุดพี่น้อง
รถแห่บ่นี่นะ
ใส่น้ำตาลปี๊บ
โดดแห่
แห่
เออนี่
จักสิมาตอนใด
ม่วน
น้ำต้ม
เลย
เพื่อเขาสิแห่
สูตร
ใส่
ขยอง
ใหม่
ยังใช้หม้ออยู่ใช่
เพื่อ
ข้างหลังนี่นะ
เพื่อเขาสิแห่ขยองแล้วเขาว่า
จังแซ่บ
ต้มน้ำลำไยแต่น้ำตาลปี๊บติ
เขาว่าเพิ่นว่า ตั้งอยู่ข้างๆบริวาร รถคันเดียวกัน
อืม
น้ำออกคือมันเครื่องยางนี่ ไก่ลูกชิ้นปลา ข้ากันออก
แม่จะมานอนคืนเจ้าบ่ปวดกระโตบ่
อืมบ่ได้ปวดได้ธรรมดา
ลูกเรามานอนรถ
เราไปไส
เอาโยกง่ายใส่สะโพกว่านี่
เต้นว่านี่เด้แกน
อยู่ไส
อยู่เฮือนเกาเหลาน่ะ
เป็นห้ากระเต้นครั้งแรก
เออ
<laughs>
มันใหญ่จะมัน
เอาโหลดบ่
อันนี้
เมื่อนอน
บ่ว่าเลยหากับเมียเมียให้เต้นครั้งแรกเลย
มันใหญ่มันแหลกแล้วแหละ
เพิ่นเพิ่นซ้อมใส่สงกรานต์เนาะ
บ่ เมื่อ
<laughs>
ยังว่าผู้บ่าวเมียปล่อยกันยังว่าผู้บ่าวเมียปล่อย
เมื่อนอนขึ้นเลยว่าโอ้
ตอนนี้
ปวดกระโตปวดตีบ
เลย
ใครเล่นบ่ใช่เมียบีไปอีกเฮ้ยไปค่อยแน่ค่อยปวดก็ได้
ไม่ใหญ่แต่มันแหลกแล้วแหละมันบ่ได้ไปพ่อนกับผู้น้อยผู้นงเขาก็โอ้
โอ้ยไปไปกินซัมเมอร์ได้กินเบียร์ได้
ไม่ใหญ่ไปบ้านอะไรเลย
แม่ละสิ้น
บ้าน
โดย
แล้ว
บ้านเอิ้นคูณไม่ใหญ่จะบ่ปวดทุกข่าวหึโอ้ยเอาเลยไป
อืม
คอย
นั่ง
ไม่ใหญ่ซ้อนนะ
นี่ ได้อยู่บ่ดาว
เลย
บ่ต้องห่วง
ลงมาจากห้านหมู่บ้านนี่ย่าง
มันแหลกมันแล้วเลย
ได้
เทเจ็บตัวนี้
เออ
นี่เจ็บกะขาตัวนี้
เอาเออ
อะไรคะ
แล้วก็ว่า
เอื้อยเอื้อย
ต้องใช้ไป
มาแล้วบะ
โยกว่านนี่แหล้วว่าโยกย้ายใส่สะโพกว่านนี่แหล้วว่า
อืม
นี่ไง
แต่ว่าทำไม่ง่ายเหรอไม่ง่ายบ่ได้เป็นหยังบ่
อืมพอบ่ไปยังได้เสียหมอไอ้นอนธรรมดา
ใช้แก้วอีแม่นะแม่
พี่น้องเอ้ย
มาขาหน่อยเสีย
อ่ะ
มาไหมกินไปก่อน
เบียร์ให้นะ
อืม เล่นสวนน้ำเด้เนาะเย็นนั่นนี่
แม่นแล้วอากาศร้อน
มันร้อนเย็นคือสิคัก
มื้อเดียวเพิ่นสิไป
อืมบ่ได้ไปดอกเมียบ่ปล่อย
เออ
นี่นะนี่
ยังปล่อย
บ่ไปบ่
กันว่ามีอนุญาตนี่
ยังปล่อยบ่ได้
สวนเรานี่
อืม
เล่นอยู่นี่แล้วเนาะ
เอ้ย
เออเนาะจักสิไปหาสวนน้ำให้หยัง
โอ้ สวนข้าวโพดพ่อได้ของเรา
ก็ลอยแบบเดียวกันบ่ไปพูดกันได้ลอย
เออ
โอ้
มี
คือกัน
อยากได้ยังก็ซื้อมากิน
มีเป็ดอีก
เออ สร้างเอาโล
<laughs> บ่มีนี่บ่เปิดบ่เนาะสวนน้ำเพิ่นนี่เนาะ
ไปใส่ก็ได้ลอยคือกันไปพูดกันมันสิบ่ได้ลอยบ่
บ่นะ
โอ้ย
ไปพูดกันลอยหัว
อยู่วีแห่งอิแบบว่าอิสระแต่ว่าสวนโตอยู่นี่
เอาอัน
เปิดนะสมุงสมุง
ปีละห้าสิบพัน
สมุงละยี่สิบบาทก็สิเล่นอยู่ดอก
เออบ้านนี้บ้านนี้แนวอัน
อ่าโธ่
เออ อันข้าวโพดก็ต้มกินเองแน่นอนบ้านนี้เพราะว่า
เครื่อง
จีและดักไฟจีและจรพัดเลย
ราคาปิ้ง เออน้ำต้มเฮาก็กินฟรีเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยหลายแนว
สุดนะ หมักเล่นหมักเครือหมักสังยานยังมีเบิด
ขออนุญาตบัตรคำพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นยา
บ่ดาว
อืม
ถ้าว่าอันสงกรานต์นี่เฮาสิตั้งแข่งเมียปล่อยวะผู้บ่าวเมียปล่อย
แม่เนี่ย สบายดีเด้อพี่น้องทั้ง
เออทุกเจ้าก็คันเมียปล่อยก็ใครอยู่หั่นเฮาก็ไปปรึกษากับเมียว่าเมียสิปล่อยอยู่บ่ <laughs> คันเมียบ่ปล่อยก็แล้วจ้อยเลย
ไปเว้าเด้อไปเว้าเด้อ ทั้งลุงแหล่ทั้งอันเบาดาวเด้อ
เมียป่วยกันเมื่อบ่ปล่อยก็บ่ได้
ฮะ
ไปพบไปไปเคลียร์เด้อเจ้าเจ้านะ
ได้
มันก็เปลี่ยนกันได้อัน
เคลียร์บ่
คอยคอยนะเมีย
ที่ผัวปล่อยกับ
เมียอนุญาตแล้วคอยนะ
ปล่อย
มีอนุญาตแล้ว
อืม
อ่า
เด้อแม่
แม่นบ่ อนุญาตแล้ว
เมียอนุญาตแล้วนะ
เบิ่ง เบิ่งสายตาเมียก่อน
ฮะ
ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยไปเฮิงเลย
อ๋อ
ป้า
เซ็นสัญญานะแม่แหละอนุญาตกัน
บ่ดาวเอ้ย
ใช้แก้วประดำไม่ใช่ปะนะ
บ่ดาว
ฮะ
ป้าบอก
เจ้าพังคักๆได้แล้วว่าปล่อยแต่เฮิงเลย หากบ่ไปจะเคือวะ
ค่อยปล่อยจะค่อยปล่อยจะได้บัดเวลาจะปล่อย
เพื่อนใจของหนีเขาได้เลยนะเรามีเงิน
เฮ้ย
ค่อยแหน่
ทอน
เอาไปติดหนี้ผู้ดังได้บาทเนี่ย
เอาเดี๋ยวนั้นที่น่ะ คิดหนีมันได้อีกเลย
ติดนี่มาต้องนี้
นางลอย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ค่อยปล่อยจะได้จะก็ปล่อยค่อยแหน่
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
ปล่อยแต่เฮิงเลยว่าซั่น
แก้วยังไง
จบพี่อ่ะพี่จะเพียด
หากบ่ไปจะเคือว่าซั่น
เพียให้กันอยุ
นี่แม่ห้ากางเกงขาสั้น
สิไปสายเนาะก็ปล่อยก็ปล่อยเป็นเวลาไปก็มาคือเก่าหั่นแหละ
แม่นน่ะแม่นแม่นสิไปร่ำไปเลยเนาะ
เออบ่แม่นสิไปล่ำไปเลย
ไปใช้บ่ได้ดอก
ตายแล้ว
ไปก็ฮู้จักเฮือนจักซานได้แหละบ่แม่นสิว่า อันไปแล้วบ่ฮู้จักหยัง
ไป
ต้องสิว่าตั้งแต่
ไปได้เพราะชั่วโมงหนึ่ง
สองสามชั่วโมงนี่ก็ถือว่าปล่อยชุดได้ได้วะ
เป็นพี่นะ
เออ มื้อนี้เมียปล่อยมาจักกี่จักชั่วโมงแล้วนี่ก็
เมียปล่อยแต่เช้า
ของลูกของแม่อย่างคือว่า
อันลูกมันอยู่บ้านคึมใช่ปะ
บ่ได้เฮ้ยเอ็งหนังเรื่องเอ็งบ่ได้กินได้
เพื่อนลูกอยู่วางไหน
สามแยกสามแยก
บรรณ
แม่หูออกไปนี่แหละแม่
อืม
หูออกไปนี่ก็แม่นแล้ว
สามแยก
เฮือนหลังใหม่อยู่บ่อนใดจ้ะหลังใหม่นะ
ก็บ่เป็นบ่อนขายปูนขายอะไร
เพื่อนลังไม้กับที่บ้านนะวะ
เฮ้ออยู่บ่อนว่าพู้
สวัสดีพี่น้อง
บ่บ่ลอย
ว่าเพิ่นเห็นเพื่อนบ่ได้
อันนั้นเพื่อนเขาตูเพื่อนไม่ใช่สี
บ่
เพื่อนร้านไม่ใช่สี ได้สีอันนี้ไปนะพะบาเอาบ้านเจสีเราไปช่วย
อ้าว
เออ
คนละสีกันติเด้อนี่
เออมา มาลายสีเนาะ
เอ้า
มันหลายสี
มาลายสีแล้วจำบ่ได้เลย
บ่ได้อันบ่ได้บุญบั้งไฟบ่
บุญบังไฟใส
บ่เฮ็ดบ่
บ่นะเขาเจ็ดปีเดียวแต่มันต่ำหินคนเลยเขากัยา
แต่จะกินอยู่เลย
เออ
คือว่าแต่เก่านะบุญมันคืมหลายแล้ว
เออ ก็เลย
หนูตื่นแล้วหนูกินข้าวกินยา
อืมไล่เล่าก็สิมีหยังเด้คู่มือนี่มันบ่เบิดม่วนแล้ว
จิ้มนะ จิ้มนะ
ก็คือเบิ่งในบุญอิหยังก็บ่ได้มีวงดนวงดนตรี
อืม มันบ่ค่อยม่วนแล้วนะ
ม่วนอยู่เฮือนล่ะพ่อบ่
แต่กาลาบ้านคึมเนาะดัง
อืม
ก็ม่วนอยู่เฮือนเนาะซุมื้อนี่
คู่มือนี่
บ่ได้หอดดอกกินยา
วงดนวงไฟวงมัน
เขาเจ้าบ่ท่าบุญดอกคุมื้อนี้
แม่นเรื่องม่วนในบ้านคึมตะกี้นะ
เฮ้ยแต่เก่า
คู่มือนี่ก็มีแต่ที่พระผ่านและเปิดรอบ
บ่แม่นเว้าได้ไปบุญแต่เก่าน่ะ
ยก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 
คันไปอันคันไปยามมื้อเช้าแล้วมื้อแลงน่ะบ่ได้ไป
อ่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มา
นี่
มือนี้เมียปล่อยว่าบ่ดาว
เมียปล่อย
ยกพระดา
ยกไหมยก
อืม
เออเป็นไงเฮาเต็มสุดเลยบ่ได้เมียใหญ่เฮา
กูว่าควรอยู่เลยมันไม่เห็นงาน
จัดหนักจัดเต็มแม่ว่ะ แต่เต็มบอกว่าให้ถอดกางเกงนะออก ให้มันหีส่วนจุ่มมุม
ไปเถอะ ใช่มันวิ่งเขาเลยน้ำมันรู้ป่ะ
ให้
ใช่กันเล่นวุ่น
เจ้ถ้ามันแฟนเขามาเรียนไปห้ามันบอก
ถ้ามันแปรครับผมชนแล้ว
แม่แล้วเออ
ครับ
อุ้ยโหด น้องดักลูกสาว
เจอแม่แม่คืออีสวดแท้
อ่า
เฮ้ยเป็นแม่คนกับอีสวดแต่ว่า
กลางคืนบ่ย่านแม่เสียวหรอกเนาะกลางคืนน่ะ
เป็นแม่ก็ต้องเอาใหญ่กว่าลูกแหล้วเนาะ
กลางคืนน่ะว่าเจเดือด แม่เสียวอย่างขุบอยู่แล้วเนาะ ระวังเด้อมาแรงเด้อ
เสียใส่คอ
แม่เศร้าเศร้าคุบแล้วคันบ่เมากับ
บ่เลยจะมายอด
หลายเทื่อแล้วมันเมาเจมันมอมเจซีอยากให้เจซีเมาเมา
มาแต่ต้นคุบบ่
บ่ยอด
อืม
คุบเป็นผัวเพิ่น
ยอด
ฮะ
บ่เลยจะมานะ
ท้องนู้นสบายดีพี่น้อง
ต้องยาวบ่
ฮะ
ต้องยาวบ่
เอาเงี้ยไปใส่
มันเอาลำโพงมาอยู่
มา บอกมึงว่าไพ่สิบ่เทิงเออแกไปลองเบิ่งมัน
บ่ละเมย
มามาเอาตู้
มันใหญ่ปานนั้นบ่
มืดเขาว่าบ่ได้มาเฮ็ดอีดอกนี่
บ่ มันใหญ่ปานนั้นบ่จังไผบ่ถึง
เออลำโพงนะ
มาคือเก่ามี
เออมันใหญ่แล้ว
เออกำบ่เทิงอยู่นี่ไปเงินสามร้อยกันนะ
มีเส้นกินกระปุ้นแล้วเดี๋ยวดิ
ไม่ใช่เมียพูดละ
บ่ละเมยมานี่นะนี่นะ
แล้วร้อยบอกว่าให้มากิน
แล้วลูกกันนี่นะ
ลูกฮักกะแลนเอาอีกแล้ว
เมียบ่ปล่อยแล้วนี่นะนี่เมียบ่ปล่อยนี่นะ
ฮะ
เมียเสียดน้ำ
ว่าได้ได
ตัวเมียไปเฮ็ดงานบ่
มี วะ
อ้าว
วิดีโตวิดีโต บอกเมว่าไปหากินกระปุ้นกันเด้อบอกเม
อ่า
ตัวเมียไปเฮ็ดงานบ่มาโผล่อยู่
แล้วบ่ได้เฮ็ด
อยากยกกันแล้ว
ก็แล้วมีเลยมี
แล้วเต็มตู้ลงอยู่แล้วอยาก
มีแต่ทางบ่
มีตู้เย็นแล้วเต็ม
อยากบ่
ลุงเอาวันนี้ลุงแจกฟรี
มือใหม่เห็นมือนะในบ้านขัตจารย์สิบสองหลับนี่
เจ้าเจ้าบ่ได้เจ้า
อายุ
มากินได้ไหม
มาค่ะ
กินได้ไหมไอติมอ่ะ
จอกก็ได้แล้วมันยังคาเบียร์อยู่ เอามาตั้งไว้ให้สิกินเองก็ได้
แม่ ดื่มตัวนี้เบิดก็ได้ แม่ได้ว่าแม่
แม่คอยเนี่ยบ่ธรรมดาได้บ่ได้เสียของได้
บ่ได้คิดหรอกมัน
โดย
บอกโลดนะบ่มีไฟสู่เราได้อะไรขนาดว่าซัมซุงห้ายังสู่เราบ่ได้
คอนเสิร์ตใส่นี่คือมาแรงไปรับใส่
วงไหนแม่วงไหน
รับยีน้องแต่บ่
บ่
เดี๋ยวก็จะเอาจองตัวมาดอก
ก็วงหมุนไปลงโรงเรียนน้องเต้
ได้มาเลย
มาให้นั่น
แม่จ๋า
แม่จ๋างามแท้นี่
ปีใดนี่ปีสิบเก้าบ่สิบเจ็ดบ่หรือสิบเก้า
เขาจองเขาจองที่กันละ
เอ้
เฮาห่มนี่นะนี่นะ ห่มกงไม่ว่านะ
เดี๋ยวด้านบุญเพื่อนคุณคุณงามเลย
เครื่องเสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจักสิดังส่ำใด ยันไฟบ่ถึงบ่ล่ะแถวนี้ไฟบ่แฮง ที่เขาจะก็ตึม
ขายบ่
บ่เปิดใส่รถก็ได้เปิด
สตาร์ทรถแล้วบ่
เออต่อใส่พ่วงใส่รถก็ได้
แบบตู้เข้ามาน้ำเนาะ
เก้าสิบแปด
ๆเรียกอะไรได้แม่ใหญ่ซ้อนเอ้ย
เอาแม่แม่เล็กมาได้ไหม
อ่าเครื่องมาเลยพี่น้อง
เอา
ไอ้ไสเจ้าไอ้ไส ไอ้ไส มีเอาได้อันเบอร์ร้อยนะเราจะได้เบอร์สาว
เสียทำได้ธรรมดาได้เสียได้นี่
พอเงินละล้านเจ้านะ
เครื่องเสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ สุดนี่ก็หึมขนาดได้สุดนี่เบสนี่โอ้
พอแล้วหมื่นปลายสมัย
มันไปบ่
เออ
ยังแพงอันนี้ก็มาฮอดหมื่นเจ็ดต่อไปประมาณหมื่นเจ็ดคัน
มีหมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสามก็พังสบายเลย ปากแปด ปากแปดพอดีพัง เบสแปดนี่คู่
ผู้สื่อรถ เด้งเสียที่
โอ้มันหนักเติมเนาะพากันหาม แสดงว่ามันหนักปากมันนี่เนาะ
เออนักลำโพงมันน่ะ
เออ
ไปแช่
ได้จักสุดเด้ไปฟังอยู่เทียงนา
ไปอาศัยตลาดแล้วผมเก็บ
โอ้สุดนี่มันบ่แม่นหลายหมื่นเติบบ่นี่คือจัดหนักแต่เครื่องมัน
ไม่ได้เต้นน้ำดอกกระดา มาส่งกระปุ้นน้ำเม
เมบ่ปล่อย
บ่ปล่อยก็ไปเอาเมียมานำเราได้จึง
ก้อนยังเอามือไม่ช่วยนะไก่ทุ่งนะ
มีมีป้อยวะ
เมื่อทอดที่อ้าย
ฮะ เออ
เห็นพี่น้องเห็นมันหมู่ว่าเราจะเป็นมือซะเด้อ
มือโย
ยันบ่ได้เฮ็ดงานของหมู่นี่นะเบิ่งคักแล้วพี่น้องเอ้ย
ล่าซะ
แล้วก็มาไม่บ่
มือกับมามือ มืออาบน้ำมือ
มืออาบน้ำบ่ ก็อย่าลืมงานแล้วมื้อนี้นะ
งานก็บอกว่า ฮักโลดอยากฮักเท่าไรก็ได้มื้อนี้นะ
ยอม
ยอมแล้ว
ไปเขาฮักเขาฮิตกัน ยิ่งจมยิ่งเจ็บงานแค่แบบว่ากูน้อยเฮ็ดหน่อยเฮ็ดร้ายเลยล่ะว่ามันอยากมันเนี่ย
อืม
อันนี้ได้ยินเลยนะ ว่าให้เงินบ่ต่อกันพอเที่ยวขาดครับว่า
เออ
นี่ระบบขาดน้ำเนี่ยพ่อบ่อยรู้ว่า
ขาดละมือสองมือนี่ก็บ่เป็นหยังกับปั้นทำกันลบมันสิเป็นหยังง่าย
โอ้ยก็ได้บุกสิไว้วางขาดหน้าที่นี่ผมอยากให้ขาดหน้าที่ขาด แต่ขาดไปเลยเด็กแต่เรายังตัดเงิน
มันเฮ็ดเยอะเสียนยิงเพดานข้างหน้ามันแล้ว
อืม
ได้ยินเลยนะผู้ขาได้ยิน แล้วนะว่าเมื่อใหม่เมื่อยังเมื่อเลย
อ่าเป็นเครื่องเสียงที่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายคลิปว่าว่าร้อยหมีมาย่านหมีอยู่มือ
โอ้โหว่าคุณร้อยมี
เบสคู่ปากสิบบ่สิบสอง
มือสิบเก้าเป็นแต่กระบ้าไอ้นี่เราผู้มีได้นะ
ปากหลุดมานะ
อืม
ปากสิบสอง
เนาะประมาณสิบสองเนาะ
เป็นก็สิว่าปากสิบสองไปซื้อแล้วก็ เดี๋ยวสิบหาว่าจ้ะ
ประมาณสิบหาเนาะ
เขาบอกเขาบอกสิบสองสิบหา
อ่าเบสตามเป็นตามมันยังซ้อนอยู่บ่ได้ดอกยึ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 กแล้วเนี่ย เออ
มันสิห่อนก่อนเปิด
เอาท่านเปิดให้ลุกขึ้นลุกยืนนั่งลุกยืนนั่งอยู่ได้นี่
วันนี้ข้ามขึ้นสักแปดล้านหกแสน
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยทึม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 ขึ้นมาแล้วทางสำนีกับพ่ออยู่แทงหน้าเฮา
การเนาะ เด้เพิ่นอยากได้ เด้กี่กึ่ง
หมื่นชามน่ะทั้งเต็มที่
เอาบ่ สิถามเฮ้ยเฮ้ยยาก เอาเลยตัวนี้
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าหนึ่ง
พ่วงสลดได้
ตัวใช้จะเล่งเอานี่
จะจะเลขไว้แล้วแหละ พอกันใหม่ได้อพี่น้องเด้อกับคุณอะไรที่ก็มารับชม